เฮ้ยไอ้น่าเกลียดอยากรวยหรือเปล่า
เอออะไร
เฮ้ยงั้นเอานี่ไปสิ
แล้วมันคืออะไร
แล้วไปแล้วมึงก็มี Robux
ตากู
ร้านมาช็อปร้านบริการ Robux สุดเทพไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux ทางด้าน ไอ ดี Pass หรือว่าจะเป็นการเติม Robux แบบกลุ่มก็ตามและยังมีระบบการเติมของทางด้านเกม All Star Tower Defense อีกต่างหากนะครับ กลับมากับระบบเดิมๆเกมเดิมๆที่ภาพที่แบบจ้าบสุดๆนะครับนี่ครับสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับก็ตอนนี้ช่องฟโนแมนนั่นเองครับตอนนี้อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า King Peach กันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันในเกม King Peach กันเหมือนเดิมเลย King Peach นะครับได้มีคนพูดกันมาว่ามีการ spoil ของทางด้านผลใหม่มันนั่นเองนะครับนะ ผลใหม่ก็น่าจะมีประมาณสองผลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พี่รอคอยมากที่สุดเลยก็คือทางด้านของการอัพ clan นั่นเองนะครับซึ่งเกมอื่นนะครับมี clan ให้สร้างด้วยนะครับนี่เลยนะครับพวกเกมแนวพวกแนววันพีซอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีให้สร้าง clan นะครับแต่ King Peach ไม่มีนั่นเองแต่ตอนนี้ครับ King Peach ได้ทำการใกล้จะอัปเดตการสร้าง clan แล้วนั่นเองนะครับส่วนการสร้าง clan นะครับพี่ไม่รู้ว่าจะมาวันไหนนะครับก็ไม่รู้ว่าอัปเดตมาวันไหนเนาะพูดถึงการสร้าง clan ครับพี่ว่าพี่จะสร้างสักหน่อยนะครับนี่อยากมี clan มานานแล้วอีนะครับก็หลังจากที่เราห่างหายจาก King Peach ไปประมาณเกือบ สี่ห้า วันนะครับเกือบสัปดาห์เลยซึ่งการ spoil อัปเดตนะครับที่เห็นมาก็คือการ spoil ทางด้านของผลผลได้ใช่ไหมนะครับการ spoil ผลได้แล้วก็เออเหมือนจะเป็นผลที่ทุกคนเรียกว่าผลอะไรนะผลหายตัวหรือเปล่าผลต้องหนนะครับที่ทุกคนชอบพูดกันว่าพี่ครับมันไม่ใช่ผลเออมันไม่ใช่ผลการปรับเปลี่ยนนะครับมันคือผลเออผลต้องหนนั่นเองนะครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยก็ไม่รู้นะครับเห็นมีคนเขาบอกมาอีกทีหนึ่งก็ก็เชื่อเขานะครับวันนี้เราเออไปซื้อเรือก่อนเลย เราไปซื้อเรือเราจะไปดูของเกาะแรกก่อนดีกว่าเลยครับว่าก็ส่วนเรื่องผลนะครับก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรพวก damage อะไรด้วยนะครับที่เห็นเขาเล่ากันมาเนาะนะครับก็อาจจะมีพวกการปรับเปลี่ยนผล barrier อันนี้แน่นอนครับว่ามีการปรับเปลี่ยนแน่นอนครับเห็นที่เขาบอกกันมาเนาะเออการอัปเดตครับพี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นการอัปเดตใหญ่หรือเปล่าเนาะก็เออเอากูเห็นอะไรบินมานะครับไม่รู้ว่าเป็นการอัปเดตใหญ่หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นการ ที่เห็นเขาพูดกันมานะครับว่าอาจจะเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับก็อาจจะมีการอัปเดตพวกเวลแล้วก็เออผลต่างๆด้วยครับแต่ยังไม่มีผลเออพวกผล awake นะครับอ่ามีข่าววิวว่ามันจะมีผล awake ครับคือไม่มีนะครับอ่าไม่มีเนาะพูดมั่วเดี๋ยวกูสุ่มผลก่อนเลยแล้วกัน ครับตรงนี้กำลังสุ่มผลกันอยู่เลยถ้าเราปล่อย skill ไปโดนเขาก็ปีแตกกันแน่ๆเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องการ spoil ผลด้วยนะครับว่าจะมีอะไรมาบ้างครับแล้วก็ skill นะครับเห็นเขามีบอก skill เรื่องผลได้มาไว้ด้วยนะครับอ่าแต่เอ้ยใครตีกูเอ้ยแล้วก็ได้ข่าวว่ามีหนังใหม่เข้ามาด้วยนะครับไม่ใช่หนังสิเป็นการ์ตูนเรื่องเออเอารถไฟนะครับจิกชักจิกชักนะครับก็เห็นเขาบอกว่าฮิตมากๆเลยนะครับก็ลองไปดูเอ้ยได้แรว่ะแต่กูเก็บไว้ดีกว่างกนะครับใครไปดูเรื่องอะไรนะเออโซบะอะไรมานะครับก็ พี่ยังไม่ไปดูเลยเว้ยไม่รู้ว่ามันสนุกหรือเปล่านะครับแต่กูได้ผล ฟินิกมา แจ๋วจะจัดผล Phoenix แหละนี้เป็นผลอะไรเอ่ยทุกคนครับอันนี้คือผลอะไรเอ่ย อันนี้ ทุกคน หรือว่ามันจะเป็นผลไฟฟ้านะ เดี๋ยวเรากินก่อนดีกว่านะครับ เออ อีทหนึ่ง เฮ้ยผลไฟฟ้าว่ะโอเคไม่ต้องเสียตังค์ซื้อด้วย โอ้ตัวกูเสียไปเกือบล้านเลยซึ่งการหาพวกดาบแล้วก็พวกเอ่ออาวุธต่างๆนะครับก็เออพี่ได้เคยทำคลิปไปบอกกันนะครับที่ทุกคนบอกกันมานะครับว่าพี่แก๊ปพี่แก๊ปพวกดาบหายังไงเลยครับพี่ดาบอะไรบ้างนะครับเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็ลองไปดูกันเอง นะครับโอเค นะครับก็มีนกสองตัวกำลังหากินอยู่ว่ะ มันก็ ทุกคนจับตาจับตูดดูให้ดีครับ ปั๊บเขาให้ปีกหัก ปั๊บ กูได้สองคิวแบบเน้นๆ ไปนะครับ เอาผมมาให้ครับ เอาผมมาให้เอาผมมาให้ เอาผมมาให้ครับ อ่ะเดี๋ยวลองผมไปให้นะ เอาเปล่า นี่ยังจะตีวิกเอาเปล่าให้อ่ะกูให้ เอาเปล่า นะเดี๋ยวทำอะไรให้ ป้าบ เก็บเปล่า เก็บผลหรือเปล่า โอเปะหรือเปล่านั่นโอเปะหรือเปล่า อย่ากินนะเพื่อนอย่ากิน อย่ากินนะเว้ย อย่านะ อย่าเอ้ยมันมันคือผลระเบิดนะเพื่อน ถ้านายแตะนายจะวบมากหรือเปล่าถ้านาย วบมากนายตาย นาย มึงเก็บคนเดียวไปนะ ตายหาเข้าไปพี่น้องโอเคเราไปดูการ spoil King Peach กันต่อไปดีกว่านะครับโอเคไป
เผ่าชีล่าสัตว์เผ่าชีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
โอเคครับตอนนี้กลับกันอยู่รูปเดิมๆนะครับหรือเกมเดิมๆนั่นเอง King Peach นะครับก็ King Peach นะครับที่บอกเลยว่ามีการอัปเดตของการที่จะสร้าง clan ได้นั่นเองนะครับก็อยู่แถวไหนวะ นะครับมีการ spoil เรื่องการสร้าง clan แล้วก็ spoil ผลใหม่มันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูของทางด้าน Sneak Peek เลยนะครับก็อันนี้เป็นคลิปเก่าๆนะครับที่เคย spoil ไว้นั่นเองนะครับเป็นพวกการ spoil ของทางด้านผลนะครับอันนี้เป็นการ spoil ผลได้นั่นเองนะครับนี่เลย อ้าวนกมาเฉยนะครับนี่คือการ spoil เรื่องผลได้นั่นเองนะครับก็ damage ของมันก็เอ่อไม่บอกนะครับไม่บอกว่ามีอะไรบ้างครับแต่ skill ของมันเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับคือ อันนี้จะเป็นของทางด้าน skill การยิงธรรมดานะครับนะ ก็ได้มีการ spoil อัปเดตมาใหม่นั่นเองครับนี่เลยผลนี้นั่นเองการ spoil ของผลได้นั่นเองครับที่มีผลได้อยู่ตรงนี้อันนี้คือผลได้นะครับบอกเลยว่าผลได้เอ่อเป็น skill ที่สวยจะจัดลองดูก่อนเลยป๊าบ นะครับเมื่อทำการตีนั่นเองปึ๊บ นะครับกด C นะครับเหมือนจะเป็นการยิงแบบไกลๆบอกเลยว่าไกลจะจัดนะครับดูรัศมีที่ยิงนะครับ ทุกเห็นอะไรตรงนี้ไหมทุกเห็นตรงนี้ไหมครับสี่ฮิตเป๊ะๆนะครับสี่ฮิตคือไกลจะจัดนะครับนี่โดนสี่ฮิตนะครับแต่นี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร stand เหรอ ว่าปล่อยว่าจะมี stand ออกมาไหมหรือว่าปล่อยสองคนไม่น่าปล่อยสองคนนะครับอันนี้ เพราะในเซิร์ฟนะครับมีอยู่คนเดียวแปลว่าปล่อยได้มันมีร่างแยก ก็เท่นะครับนี่ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เลยโอ้โหลิงไม่เกี่ยว เฮ้ยมันจะเป็น cooldown แบบที่ว่าจะจัดนะครับแต่อันนี้น่าเขาจะน่าจะปรับอีกทีนึงครับโอเค เขาบอกว่าตรงนี้ครับจะมีผลสองผลนะครับมากกว่าสองผลนะครับในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับก็ ผลใหม่อาจจะมีมากกว่า มากกว่านี้ก็ได้ครับมากกว่าสองผลแน่นอนครับแต่ที่รู้กันอยู่นะครับว่าเออ ผลที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นผลการปรับเปลี่ยน barrier ใช่ไหมครับแต่เห็นน้องๆกันบอกว่ามันคือผลล่องหนเว้ยนะครับแล้วก็ว้าแล้วก็ดิ่งไปโลกอื่นฟิป แต่คือที่พี่สงสัยนะครับคือมันมีตรงนี้ด้วยเว้ยนะครับมันโดนทั้งสองคนเลยมันโดนหมดเลยนี่สี่ตัวนะครับ คือมันจะมีสี่ตัวตรงนี้ใช่ไหมคือถ้าเราปล่อย skill ปุ๊บ มันโดนทุกคนเลยแล้วก็ warp หายไปอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันคืออะไรนะครับผลได้นั่นเองครับผลได้ก็มีประมาณถึงห้า skill กันเลยทีเดียวนะครับก็ ไม่ไม่แน่นะครับอาจจะบินได้ก็ได้ ผลได้บินได้ ไม่แน่ นะครับส่วนเรื่องการสร้าง clan นะครับเดี๋ยวต้องรอการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับว่าจะมีการอัปเดตหรือเปล่านะครับว่า ส่วนเรื่องการอัปเดตนะครับไม่รู้ว่าจะมาเดือนนี้หรือเปล่าเนาะแต่เท่าที่ผ่านมานะครับคือการอัปเดตนั่นคือเท่าที่ทุกคนที่เล่นคิมพีมานะครับก็น่าจะรู้อยู่ว่าเออคิมพีครับตอนนี้คนเล่นเยอะมากมากมากขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนที่แบบเออ ก็ก็มากอยู่นะครับโอเคนะครับก็ทางด้านของเกมครับได้อัปเดตล่าสุดก็เมื่อเดือนสิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบสามก็เกือบเดือนแล้วครับอีกไม่นานก็เดือนแล้วนะครับเกมก็น่าจะอัปเดตพี่ว่าน่าจะอัปเดตประมาณปีนี้นั่นเองนะครับไม่เกิน ไม่เกินปีหน้าครับน่าจะอัปเดตปีนี้แหละนะครับก็ต้องรอดูเนาะ น่าจะอัปเดตทุกๆเดือนนะครับเท่าที่เห็นพี่บิ๊กเขาบอกมานั่นเอง นะครับ ส่วนเรื่อง clan นะครับพี่จะทำ clan นั่นเองครับถ้าใครอยากอยู่ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่าเอออยากจะให้ทำ clan ดีไหมนะครับหรือว่ากูจะอยู่แบบไม่มี clan ดีนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับถ้าใครมีรูปปก clan สวยๆนะครับก็ก็สามารถส่งมาได้นะครับที่ Discord หรือไม่ก็ Facebook นะครับนะสามารถส่งมาได้ส่วนตัวเลยนะครับหรือว่าคุณจะอ่านหรือเปล่านะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับเจอกัน part หน้าเนาะเจอกัน เจอกันครับจุ๊บๆเจอกัน
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. Woman, you're nice and energetic. Tick, tick, tick. Woman, a nice broad face and a nice hip, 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 hip. Woman,